เอฟ ซี พี่น้องจ้ะ โอ้ยเนาะเห็นเจ้าของก็ปานนั้นก็ยังกล้าไลฟ์เนาะพี่น้องเนาะ งึดหลาย เจ้างึดนำข้อยบ่ เจ้างึดนำข้อยบ่ มันได้ยินเสียงข้อยบ่ล่ะข้อยลืมเช็ก โอ้ยลืมเช็กเสียงได้ยินข้อยบ่จ้ะพี่น้องจ๋า ไปล่ะข้อยก็ได้ ตึงตึง โชคดีที่อ้ายเฝ้าคอย บ่มีธุระ เสียงอะไรอ่ะ ใครมาตีอะไรป๊อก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  เดี๋ยวดื่มกาแฟเสร็จก็ต้องไป แต่งอืมเตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วเพื่อนๆ ก็ไลฟ์สดพอหายคิดฮอดไลฟ์ซุมื้อแหละพี่น้องมื้อใดมื้อใดมีเวลาก็ไลฟ์เอา เพราะว่าบ่มีคลิปลงเพื่ออั่น พี่น้องเพิ่นไปเบิ่งคลิปให้เนาะ ไปเบิ่งคลิปให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอีหลาน้อยเอาอีหลาน้อยลงอยู่ <laughs> จั่งใดเนาะต้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานก็เมื่อยเชื่อบ่เขาเฮ็ดงานอันอันนี้ข้อยจ่อยลงหลาย <laughs> กินกินเด้อพี่น้องแต่ก็ยังจ่อยเพราะว่างานมันอันนั้นเนาะงานมันต้องแล่นไปแล่นมา สู้ๆค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รวยละว่าซิว่าซิ จะจะรวยเพราะหยังรู้บ่ เฮ็ดงานนี่ล่ะเฮ็ดงานนี่ล่ะ เฮ็ดงานหลาย อยากรวยก็ต้องทำงานนะคะว่า อยากมีกิจการก็ลงมือทำว่าซั้นว่าซั้นจั่งซี้ก็ว่าสอย <laughs> สอยค่ะเนาะ เออมื้อนั้นเห็นเห็นเห็นคลิปมันเด้งขึ้นมาเนาะว่าอั่นมีพื้นที่สีแดงที่บ้านเราแหม แต่ เพราะมันเฮ็ดงานอยู่บ่ได้เบิ่งเนาะช่วงเฮ็ดงานนี่บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์อัน บ่ได้อ่านว่ามันมันมีจังหวัดใดแหน่แหมพี่น้อง แต่ที่แน่ๆคืออั่น โดมบอสโจเนาะโดมบอสโจโดนแล้ว อือฮึ เอ้าผู้ใดโทรมาไผโทรมาน้อ <laughs> อันคอมคอมแฟนที่เพิ่นเฮ็ดงานน่ะเพื่อนๆที่เพิ่นชอบอ่ามาอันเฮ็ดงานอยู่บ้านแล้วก็ประชุมจั่งซี้นะพี่น้องมีคนโทรหาเพิ่น <laughs> ที่จริงมื้อนี้เพิ่นบ่เฮ็ดงานเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่เฮ็ดงานไปละ <laughs> ข้อยว่าสิลองเฮ็ดอันนั้นข้อยก็เลยลืมเลยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อข้อยสิลองเฮ็ดอันนี้ไปนี่แล้วข้อยก็สิลองเข้ามาหม้องบ่ได้พี่น้อง คือข้อยอั่นสิใส่อันนี้แหมใส่อั่นรูปภาพ มันต้องเฮ็ดตั้งแต่แรกหรือว่าจั่งใดมันต้องไปเฮ็ดตรงใดพี่น้องข้อยบ่บ่รู้หม้องนี้แหมข้อยข้อยใช้ได้แต่ตอนที่ข้อยลงลงอั่นลงจากไลฟ์แล้วข้อยจั่งสิใช้ได้แหมอันนี้คืออิหยังนี่สุดสามจุดแชร์แล้วยกเลิกโอเคบ่ลองก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะต้องลอง <laughs> อันอันนี้มันบอกว่าเป็นฟิล์มเป็นฟิล์มเดี๋ยวข้อยสิลองกดซุอย่างแล้วมันมีหม้องให้กดเบิ่ง <laughs> ข้อยก็ย้านข้อยตก <laughs> ย้านตกเวที